สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมนะครับ Lucky Max นะครับผม วันวันนี้นะครับ ผมก็จะพาไปซื้อเบ็ด เอ้ยผมไม่รู้ชื่อนะครับเบ็ดสีขาวๆมีปีกนะครับที่ทุกคนอาจจะมีแล้วนะแต่ผมยังไม่มีครับอย่างแรกต้องมีเงินหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับถ้วนนะครับเฮ้ยใครเขามาโชว์แล้วเนี่ยโอ้ยใหญ่จัดบิ๊กบึ้มจ้ะครับ อย่างแรกครับ เราต้องไปเบิกเรือนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อพร้อมกันเลยนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่มีก็ไปซื้อพร้อมกับผมได้นะครับแต่คนที่มีแล้วก็ ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ฝากกดใจ กดเอ้ยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผมคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าชอบหรือไม่ชอบหรือจะให้ผมปรับปรุงยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวทุกคนเชิญไปรับชมคลิปได้นะครับอย่างแรกนะผม ให้ไปตรงอันนี้ครับรูปปั้นนะครับผมให้เราเอารูปปั้นเป็นเออจุดกลางนะครับตึงเออกึ่งกลางนะครับยึดรูปปั้นเอาไว้นะครับผม มัน นะครับประมาณนี้ครับแล้วก็ต้องตรงไปเรื่อยนะครับอ่านี่คือผมตัดมาตรงตรงไปนะเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าวะ ไอ้แป๊บแป๊บนึงนะครับคุณผมขอขับวนหากันนะเหมือนตรงนี้จะไม่ใช่นะผมจะมาผิดที่นะแต่ มันยึดรูปปั้นเอาไว้ครับต้องยึดรูปรูปปั้นเอาไว้นะน่าอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอยู่ใกล้ๆกับรูปปั้นครับ เนี่ยแป๊บนึงนะผมขอขับขับวนแป๊บนึงนะผมก็หลงเหมือนกันครับเนี่ยเจอยังวะเฮ้ยเอาเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ผมขอหากันนะอ๋อเจอละเจอละ อันนี้เองเนี่ยเห็นไหมครับมันติดกับรูปปั้นเลยนะครับ เอ้ยอ๋อ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนก็ได้ครับนี่ตรงนี้นะครับเผื่อคนงงนี่ปุ๊บมาติดกับรูปปั้นตรงนี้เลยเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะครับขอโทษด้วย แล้วก็ให้เราโดดมาทางนี้ครับฝั่งซ้ายครับโดดมาหาผู้หญิงคนนี้ครับที่เขานั่งแกว่งขารอแจ็คเข้ดึงลงไปกินนะครับเฮ้ยไม่ใช่ให้เราคุยกับเขาเลยนะครับฉันต้องการอย่างนี้อย่างนี้สวัสดีเธอฉันต้องการราคาต้องการซื้อเบ็ดราคาหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนบาทโอเคนี่เลยซื้อได้ครับดิวไปเลยนะครับนี่ครับเราเสียเงินแล้วครับผมเหลือแค่หกหมื่นบาทครับเพื่อรีวิวให้ทุกคนดู ครับผม อ่าอยู่ไหนวะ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 อ๋ออยู่นี่ครับอยู่นี่ เบ็ดปีกอันนี้เลยนะครับโคตรสวยนะครับผมน่าจะเป็นอันเดียวอันแรกที่สวยที่สุดในเกมเลยนะครับผมที่ผมชื่นชอบมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลองไปตกที่ในใต้น้ำวนนะครับถ้ำน้ำวนข้างล่างเลยในกุญแจครับเดี๋ยวผมพาไปเลยดีกว่าปะ เดี๋ยวผมตัดพาไปเลยนะครับทุกคน อ่านี่ครับผมเจอน้ำวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเปิดกุญแจพาทุกคนไปนะผมขอลงขออนุญาตลงไปก่อนนะครับแป๊บนึงนะ บุ๋ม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 มาแล้วจ้า เออนี่ครับ นี่ก็เป็นถ้ำน้ำวนนะครับ อ่ามีกุญแจหรือเปล่าผมมีกุญแจหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวลงไปก่อนข้างล่างเดี๋ยวผมเข้าไปดูครับถ้าไม่มีกุญแจก็ต้องตกอ่ะผมว่าผมน่าจะมีอยู่ในกระเป๋าเฮ้ย น่าจะมีอยู่นะผมเก็บกุญแจไว้ เฮ้ยขึ้นมาดิโอเคมีไหมมีไหมกุญแจ หาแบบมีไหมวะมีไหมอ๋อเนี่ยเจอแล้วเนี่ยเนี่ยครับ <coughs> ขออนุญาตเปิดกุญแจนะเอ้ยลืมไปเขาห้ามถือ ขออนุญาตเปิดเปิดประตูนะไม่เปิดกุญแจโอ้โหรั่วเลย เปิดกุญแจ ครับผมขออนุญาตเปิดประตูกันนะ โอเคโอเคโอเคปล่อยฉันไปเถอะโอ้เปิดเดี๋ยวนี้ครับ เรื่องมันใช่ปะ เออ ผมลืมปรับอันนี้ปะผมผมลืมปรับเสียงเกมปะเออผมลืมเปิดเสียงเกมโอ้ทุกคนขอโทษมีใครได้ยินไหมขอโทษครับ ลืมเปิดเสียงเกมโอ้โทษทีครับคนดูโอ้ มารับเดี๋ยวมารับชมตรงนี้นะเห็นไหมมันเหมือนมีเอฟเฟกต์ออกมาเอ้ยจึ๊บอุ้ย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 หินมันถล่มด้วยครับเนี่ยจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บอุ้ยผมเกือบล่วงเขาล่วงไปนี่ตุยนะครับผมบอกกัน จึ๊บ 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 จึ๊บโอ้ยเกือบแล้ว เกือบนะครับ นะครับอันนี้โอ้สวยจัดครับสวยจัดโอ้ยไม่เคยเห็นเบ็ดไหนสวยเท่านี้มาก่อนเลย ที่เออผมยังไม่ได้รีวิวเบ็ดใหม่ให้ทุกคนดูเลยนะครับผมเมื่อวานผมนั่งฟังเหมือนทั้งคืนเลยนะครับตั้งแต่ผมลงคลิปนั้น ไปคลิปหนึ่งครับตอนนี้เหมือนจะเป็นยอดวิวสามร้อยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปผมนะครับยอดวิวสามร้อยนี่เยอะมากๆสำหรับผมนะครับทุกคน ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามเจ็ดคนแล้วนะจากสองคนนะครับขอบคุณมากจริงๆครับแค่ผู้ติดตามเยอะขนาดนี้ผมก็ดีใจแล้วครับ โอ้โหเยอะนะครับอันนี้เจ็ดคนผมสำหรับผมถือว่าเยอะนะ แต่ผม อยากได้สักร้อยคนอยากได้สักยี่สิบอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองตกให้ทุกคนดูนะ อะไรเงี้ยอือ หย่อนเบ็ดลงไป ปลาชะโดกินเหยื่อหน่อยชะโดตีแปลงนะ ผมเขย่าเดี๋ยวผมนับให้เขย่าสี่สามเอ้ยห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดครั้งนะครับผมอันนี้ผมใช้เหยื่อเป็นเหยื่อเพิ่มความเร็วล่อแบบตกเร็ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกนะสามสิบห้าความเร็วนะมันจะตกได้ออกเตอร์บุตนะครับหรือว่า เอ่อปลาหมึกนะครับปลาหมึกไม่ยักษ์นะครับปลาหมึกจิ๋วไซส์จิ๋วนะครับแต่เบ็ดดูครับตรงปีกสวยมากนะครับอุ้ยสวยเอ้ยเขาตกได้ปลาชะโดครับฝั่งนู้นนะครับทุกคนเห็นไหมครับเขาตกได้ปลาชะโดครับ ผมน้อยหน้าไม่ได้ครับปลาชะโดโผล่ขึ้นมาหน่อยลูกโผล่ขึ้นมาเลย โผล่ขึ้นมาได้ไหม โผล่ขึ้นมาได้ไหมขอร้องเลย ปลาชะโดตีแปงโผล่ขึ้นมาหน่อยเถอะ ผมอยากเห็นปลาชะโดตัวบึกบึ้มอะ บิ๊กบึ้มใจแอนอะไรแบบนี้ ปลาชะโดหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ปลาชะโดเว้ย <coughs> มันไม่ใช่ปลาชะโดนะครับคนดู โอ้โหมันจะเป็นปลาหมึกอุ้ยมันได้อะไรครับเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god อุ้ยปลากระเบนหรือเปล่าวะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมน่าจะไปแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายครับ